เออเฮ้ยบัตตาละทั้งหมด โอลิมปัสกูบัตตาละ
ตันอยู่มันบ่ได้ฟังขึ้นมาเตื้อ
เนี่ย
มีน้ำเปล่า
ไปเสาะยานอนรับให้ละอ่อนกิน
ดูนี่อยู่
ว่าเมียเฮา
ไม่นะไอ้เหี้ย ข้างนอกนี่ร้อน
หนาวนะน้ำพิงอยู่ข้างในน้ำพิงหนาวอ่ะ
เก็บไก่เหรอครับ
ไก่อะ หนักอยู่อะ
วันนี้เดินกี่กิโลแล้วครับ
โอ้ กำลังเป็น20 กิโลมั้งค่ะ ตั้งแต่5 โมง
เข้าไปเก็บเห็ดหอบนี้ได้เยอะไหมครับ
ได้เยอะอยู่
ขายประมาณลิตรละกี่บาทครับ
วันนี้ลิตร100
ลิตรละ100ไอ้ลดแล้วนะครับ
ลดละ
ครับ
ลิตร100
เป็นไงเห็ดที่นี่เห็นว่ามีคุณภาพที่ดี
เห็ดบ้านเฮามีคุณภาพดี คนสอบกิน
ครับ ส่วนไอ้ ตอนนี้ไอ้ได้วันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ที่เป็นกิโลเนาะ
ครับ
ประมาณ9 โล
โอ้ไอ้เราไปได้สักกี่บาทครับ
900ค่ะวันนี้จะถึงบ่ถึงบ่ฮู้นะถ้ามันราคาลดก็บ่ถึง
ครับ แล้ว อันนี้เป็นรายได้เสริมว่าปกติครับที่มาทำ
รายได้เสริมมันมีแบบกี่วันเดียวมันก็บ่ได้ละมันแก่ละ
อ๋อ
ถ้านายดำก็กินมาได้ละ
ช่วงนี้รายได้ต่อวันประมาณครับ
วันประมาณ 700กำลังได้3 วันอยู่ มันเริ่มแก่เริ่มดำละ
อ๋อครับ อันนี้นี่หาได้นะครับ
นี่ก็ถุงเนี่ยบอก
ตี 5วันนี้คุ้มค่าเหนื่อยยังครับที่เดินออกไปเนี่ย
คุ้ม <laughs> วันนี้คุ้มอยู่ มันเกินแต่ไหนเอากี่ลิตรอ่ะ
เยอะอยู่อะ
ได้ประมาณ
เอ๊ะ
ได้10 ไปครับ
เอากี่ลิตรก่อน
ได้อยู่ครับ
ไอถุงละลิตร3 ถุง
หนักอยู่ผมอะ
ฮะ ถุงละลิตร
บาทครับเนี่ย
เดี๋ยวก็เอากันนะครับ
พันอยู่ครับ
ส่วนเซ็น
เป็นพันเนาะ
นะครับ
แล้ว อันนี้มีคนสั่งหรือยังครับ
ยังครับเดี๋ยวต้องเอาไปสวนเป็นลิตรแล้วก็เอาไปขายครับ
อ้าว
ขี่รถขึ้นมามาเอาตังค์
ไม่เอาตังค์เอาไปมา
ค้างอย่างต้น นี่เหรอ
วางนะ อันนี้แก่นะ
เอามาบังบ่ได้
ต้องเซาะอย่างที่มันเป็นอันนั้นน่ะ เรียบร้อยนะ
แล้วถั่วนี่เก็บก่อนบ่
ไม่ได้น้ำมันเครื่องก่อน ต่อประกัน โอ้
ไปตุย
อ๋อ เปียกหมด
เก็บผมพิมพ์ไปตุยเนาะ
ไอ้รอแบบพุ่นละ มันมาขายที่นี่ มันขายก็มี ขายบอก
แม่นเหรอ จำได้เหรอที่เขามา
ไอ้อันนี้นะที่มันไอ้ถ่ายสามสี่ช็อตติดกันนี่มันเป็นไอ้
พะโล้
ช้างเผือก เออ จัดงาน
บ่ได้ เออ ไอ้เรือวิ่งเนี่ย
เปล่า พี่หมีอู้กับบิ๊กกุ้ง บิ๊กกุ้งว่า ดีแล้วเหรอ มันไปกับเมียน้อย แล้วหนีเหรอ ใหญ่ไปกับเมียน้อย เมียน้อยมันน่าซ่อนตังค์เลี้ยงเมียหลวงเหรอ
คือไม่ใช่เราพูดกัน อ้อ
เออ
แม่ลงไปขออาม่า
ไอ้ป้าเนี่ยเลยเต็ม เต็มเนี่ย เต็มมันเป้แน่นอน
กล่องน่ะ ชมพูน่ะ
โอ๊ย เอาแหมก็ ป้านี่มาเต็มลำเลยนะเนี่ย